สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม nioh นะครับ วันนี้จะพามาหาชุดซามูไร สายดาบซามูไรครับเซตของซามูไรครับ หาได้ตั้งแต่เมืองแรกเลย เซต Warrior of the West เซตก็จะประมาณนี้เซต ถ้ามีเจ็ดชิ้นก็จะประมาณนี้ ชุดของเซตนี้ก็จะมีดาบหนึ่งเล่มอะ ดาบ ธนูอะ ธนู แล้วก็ชุดเกราะทั้งชุดเลย ก็จะรวมกันเป็นเจ็ดพอดี ดาบกับธนูอะ โอเค คือมันอยู่เมืองแรกนะ เวลาจะเข้าไปเอาก็เข้าที่ quest นี้เลยฮะ ไปที่ quest นี้เลย มันจะให้เราปราบบอสตัวหนึ่ง ค่อนข้างยากนะ ต้นเกมค่อนข้างยาก แต่ผมจะมาแชร์เทคนิคแล้วกัน ต้องใช้จังหวะดีๆหน่อยอะ เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างยากจริงอะ ถ้าเราเล่นเป็นดาบมือมือเดียวอยู่แล้วนะ ให้เรากดตั้งท่าเป็นข้างบนอะ ฟันข้างบนไว้นะ อย่างนี้ ฟันข้างบนนะ ฟันนี้ ฟันอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วให้เราปลด combo เสร็จแล้วให้เราปลด combo นี้มา นี่ครับ combo นี้ ท่านี้เลย นี่ครับ combo ท่าสามเหลี่ยม นี่ครับ ถ้าเราเป็นสายดาบนะ กด combo ท่าสามเหลี่ยมมา เวลาเราใช้เราก็กด ฟันไปหนึ่งที แล้วก็กดสามเหลี่ยม มันจะเป็นท่านี้อะ ตั้งไว้นะ นี่ครับ พยายามอย่ากดพลาดนะ ท่านี้ มันจะเป็นท่าสามเหลี่ยมปุ๊บ ออกไปอย่างเงี้ย โอเค แล้วเห็นหินด้านซ้ายไหมฮะ หินด้านซ้าย หินด้านซ้ายนี่ตัวช่วยเราเลยนะ หินซ้ายมือเนี่ย ตรงเนี้ย <coughs> มันเป็นที่หลบอ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู ว่าเจอตัวนี้ต้องเล่นยังไง คือก่อนอื่นมาให้ ถ้าเขาใช้ท่านี้ให้เราถอยมาไกลๆเลยอะ เสร็จแล้วเดินเข้าไปใกล้ๆ ฟัน พลาดอะ อันนี้ เห็น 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 เห็นไอ้นั่นอะ โอเค เขาใช้ กระโดดฟันมา เราก็ฟันกลับแล้วก็ใช้ เฮ้ย ท่านี้วิ่งให้ไกลแล้ว วิ่งให้ไกล แล้วก็ฟันไปหนึ่งที นี่ครับ ท่านี้ยังไงก็โดนอะ โอเค รอเขานอนแล้วก็กดสามเหลี่ยม อันนี้ถอยมาก่อนฮะไออันอันนี้เขาเต็ม อันนี้เขาเต็มท่านี้ถอยมาไกลๆเลยฮะ ท่านี้ด้วยฮะ ถ้าหลบไม่ได้ก็บล็อกได้อะบล็อกได้ เติมเลือดก่อน เลือดพยายามให้เต็มไว้นะเพราะว่าตัวนี้มันโหดจริงอะ หนีก่อนนะ ท่านี้หลบมาไกลๆเลยฮะ ถ้ามันเริ่มหมุนเริ่มอะไรดาบนี้หนีมาไกลๆก่อนนะรอดูมัน เนี่ยท่านี้ ท่านี้ฟันได้อะ หมุนไปทีนึงแล้วก็กดหลบมาทีฮะ ท่านี้มาไกลแล้วฟันได้อะ นี่ครับประมาณนี้แล้วก็ถอยมาฮะ ท่านี้มันจะหมดอะ ฟันแล้วก็สามเหลี่ยมฮะนี่ครับ
ここまで追い込まれるとは。
ก็แทงไปฮะ ต่อไปมันจะใช้ อันนี้อันนี้หลบอะ อันนี้พยายามหลบท่าเมื่อกี้ พยายามหลบฮะ ท่านี้หลบอะ แล้วก็ฟันไปหนึ่งทีอะแล้วก็ฟันนี่ครับประมาณนี้ นี่ นี่ครับรอบนี้เราได้ดาบมาด้วยดาบในเซตฮะ นามิ แล้วก็น่าจะได้ชุดนะสีม่วง อ่าไม่ใช่ฮะ โอเคได้ดาบมารอบนึง อ่าได้เสื้อครับ ได้หมวกได้หมวก โอเค นี่ครับประมาณนี้
見事な技にござ。
ท่านี้ ถ้าอัพท่านี้มามันมันจะเล่นง่ายขึ้นฮะตัวนี้ แต่ต้องดูจังหวะนิดนึงนะ ดูแถบข้างล่างว่าถ้ามันใกล้หมดแล้วให้เราเข้ารีบเข้าไปโจมตีเนี่ย ต่อให้มันกิ้งหลบยังไงก็โดนนะท่านี้มันจะ แบบเหมือนคูลดาวน์แบบ หนึ่งวิอะกว่ามันจะออกท่า คอมโบสุดท้ายครับ แล้วมันเป็นท่าค่อนข้างแรง โอเคเดี๋ยว เมื่อกี้ผมบอกไว้ว่าไอหินน่ะ หินน่ะ มันใช้ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้ผมเข้าให้ดูอีกรอบ สองรอบวิธีการหลบหินนะ เมื่อกี้มันรู้สึกว่าหัวหน้ามันตายไวไปหน่อยบอสตายไวไปหน่อย รอบนี้มันน่าจะใช้หมาแต่ผมจะล่อให้มันใช้หมา คือวิ่งใกล้ๆหินไว้ดี ปล่อยมันฟันอ่ะอันนี้ถอยอ่ะถอยสุดเลยอ่ะถอยไกล โอเค ถ้าฟันแล้วมันกระโดดให้เรารีบหนี ท่านี้นี่ครับ มันจะลงไปนอน ปุ๊บ โอเคเดี๋ยวผมจะล่อให้มันใช้หมาแล้วกัน มาอ่ะอันนี้ถอยอ่ะ ไม่รู้ว่ามันจะมาวิ่งมาไกลให้เราถอยไปก่อนนี่ครับ ให้เราหลบหลังหินนะอันนี้ผมไม่ทัน ถ้ามันใช้หมาให้เราหลบหลังหินนี่ท่านี้ท่านี้ หลบหลังหินนะมันจะปล่อยหมามา นี่ครับ หมามันจะชนนะ ท่านี้ให้เราหลบหลบดีๆนะตอนมันมีท่าสายฟ้าติดที่ดาบหลบดีๆนะเพราะว่ามันจะแรงมาก ทีเดียวตายได้เลยนะ อย่างเงี้ยหนีไกลๆแล้ว โอเคหนีไกลๆหลบหลังหินนะพยายามพยายามวิ่งหนี ท่านี้พยายามวิ่งหนีอย่าไปสู้กับมันนะเพราะว่ามันวิ่งไกลแล้วก็ ฟันแรง ท่านี้ฟันได้ทีนึงอะไม่โดนไม่เป็นไร อันนี้บล็อกฮะ เนี่ยครับมันจะ มันจะแรงมากเลยแล้วมันก็จะฟันมาอีกนั่นเรียบร้อยแดงแดงแดง
そうやってやっても破れはせぬ。
แตกเลย โอเคไม่เป็นไร เล่นกับตัวนี้ต้องอดทนนิดนึงนะเพราะว่ามันยากอยู่ อันนี้ผมมีชุดแบบระดับหนึ่งแล้วมันก็เลยแบบพอบล็อกได้ หลบหมามันจะวิ่งเป็นเส้นตรงนะ ให้เราหลบซ้ายหลบขวาก็ได้ถ้ามันยังไม่ใช้เดี๋ยว ช่วงต้นๆนะ ให้มันฟันไปก่อน โอเคท่านี้ต้องวิ่งหนี ฟันไปหนึ่งทีนะแล้วถอย ให้มันกระโดดเฮ้ยท่านี้หมาต้องหลบอะ หลบหมาก่อน เพราะว่าถ้าเราช็อตเราจะวิ่งช้ามากเลย นี่ฟันไปหนึ่งทีอะแล้วก็ ไปอย่างนี้นะไปได้อะ ท่านี้หลบอะ หลบไปก่อนนะ ไม่เป็นไร ต้องรีบอะ อันนี้บล็อกได้ฮะไม่ทันละ โอเคมันจะมา โอเคถ้า อันนี้บล็อกได้นะ ยืนไปก่อนนะ ถ้ามาอันนี้หลบได้ฮะอันนี้วิ่งหลบธรรมดาเลย โอเค พอใจมากอะ อันนี้หลบได้นะ โอเคมาละ อันนี้เข้าไปฟันนะ ยังไงก็โดนนะ โอเค ก็จิ้มไปโดน
負けてはおらぬ。
อันนี้หลบอะ
誠の雷神の力。
แต่ท่านี้วิ่งวิ่งหลังหินแล้ว เพราะว่ามันจะปล่อยหมามาแล้วมันจะใช้ท่านี้ต่อ มันจะยากนิดนึง อันนี้ฟันได้ฮะแต่อย่าแต่อย่าแต่อย่าสวนมันนะ อันนี้อันนี้อันนี้จริงๆวิ่งเข้าไปฟันได้นะแต่ผมพลาดละเข้าไม่ทันมันเร็วอะ เวลามีสายฟ้ามันดีดีดีเร็วมากนะอันนี้อันนี้ถอยอะ อันนี้ถอยไกลๆแล้ว เกมหมดละสายฟ้าหมดละเอาบัฟอีกแล้ว ไปแล้วหลบหลังหินนะ ให้มันมาอันนี้ออกไปได้กระโดดฟัน อันนี้ฟันได้อะมันแดง นี่ครับยังไงก็ถึง
追い込まれるとは。
แทงเข้าไปอะ อันนี้มันอันนี้ถอยอะมันวิ่งอะ ท่านี้ เฮ้ยพลาด แทงอ๋อเกือบตาย ฟันมาอีกที โอ้อันนี้ถอยอะ ปั๊มเลือดก่อน มาละโอเคอันนี้ถอยอะ อันนี้ไม่รู้มันจะวิ่งมาหรือเปล่า โอเค ไปละ บล็อกได้ฮะ โอ้โดนแทงแตก โอเครอดละ โอเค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  นี่หนีแล้วนะ โอเคบับดาบถ้าเราหลบไม่ได้ไม่เป็นไรฮะเราก็วิ่งซ้ายขวาอันนี้สองทีนะระวังหมาด้วย โอเคมาละ พยายามวิ่งหนีฮะ เพราะตัวนี้มันมันโหดจริงฮะ พอผมจะได้ครบชุดนี่โหเล่นแบบ ตายเป็น สี่ห้าสิบตัว เฮ้ยติดมุมติดมุมพยายามวิ่งออกอะ พยายามวิ่งหนีอะ คือตอนนี้พยายามอย่าไปสู้กับมันเลย มันโหดจริงอะ ดูจังหวะฮะโอเค มันหมดละมันหมด เอาไอ้มันปล่อยมา วิ่งไปกลมๆก็ได้ฮะถ้ามันปล่อยมา จังหวะอุ้ยเชี่ย ขอโทษขอโทษ โอเคเกือบโดน เนี่ยมันเวลาแบบ เราติดอะมันเราจะฟันช้าแล้วก็วิ่งช้าด้วยอะ มันหนักอะมันหนัก ถ้าติดถ้าติดอย่างเงี้ยให้เราพยายามวิ่งวิ่งหนีมันก่อนนะอย่าเพิ่งไปสวนมัน เพราะว่ามันจะ มันจะสู้มันไม่ได้อะมันจะฟันไวกว่า อันนี้บล็อกได้ฮะ ถ้ามันติดสายฟ้าพยายามวิ่งหนีมันก่อน เนี่ยอันนี้ยากนะจริงบอกเลยยากจริง เนี่ยถ้าโดนเกี่ยวตายได้เลยนะ ก็เกมอ่ะ โอเค โอเค หนีก่อนหาจังหวะ ฟัน มาสิ มาละ อันนี้ฟันได้ถอย อันนี้ฟันได้ โอเค เรียบร้อยได้เสื้อมานะเซตนี้
見事な技にござった。
ไว้เจอกันคลิปวิดีโอถัดไปแล้วกัน